มาชมเกมโตโยต้าไทยลีกนะครับวันนี้เป็นเกมคู่สำคัญครับเชียงรายยูไนเต็ดครับเปิดบ้านพบกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ มีคุณธวัฒน์เอกฉัตรนะครับผมนุสรณ์เสียพันธ์ครับทำที่ผู้ใหญ่ครับ
สวัสดีครับ นี่เป็นการเจอกันของแชมป์เก่าและรองแชมป์เก่าจากฤดูกาลที่แล้วนะครับ สิงห์เชียงรายในฐานะแชมป์เก่าเปิดบ้านเจอกับบุรีรัมย์รองแชมป์ซึ่งก็มีดีกรีเป็นแชมป์6สมัยนะครับ เป็นเกมนัดที่ 8 ของฤดูกาลแต่ว่าเป็นเกมนัดที่ 6 ของทางบุรีรัมย์นะครับ
ทางด้านบุรีรัมย์เคลียร์ก่อนครับวันนี้มาใน ชุดสีขาวนะครับออกขาวเหมือนกันจากซ้ายไปขวาครับเชียงรายเสื้อส้มเกงดำ พยายามเซตบอลขึ้นมาครับในช่วงต้นเกมทางบุรีรัมย์เคลิช พิธิวัฒน์ บิลคืนมาครับขยับให้กับบิลทีหนึ่ง บิลลองยิงดูครับลูกนี้โอ้โห บอลเรียบครับแล้วน้ำหนักเบาแล้วครับศิวรักษ์รับได้
ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับบิลแต่ว่ายิงลูกนี้ บดเกินไปครับ วิถีตรงกรอบก็จริงแต่ว่า ความแรงไม่เท่าไหร่ครับศิวรักษ์ก็เลยรับเข้าซองเลย
ทวินออกมาซ้ายครับให้กับบิล บิล ลากขึ้นมาแล้วขวาสุดมีขอบอลโยนมาโชติพัฒน์จับเกี่ยวขึ้นมาเอ็มได้ยิงนี่ไม่ตรงกรอบครับโอ้โห แม่นี่ประสานงานกันดีมากครับแต่สุดท้ายน่าเสียดายครับไม่ตรงกรอบ บอลขึ้นมาใหม่โอ้โหสุภโชคล่วงมาแล้วครับดำทำฟาวล์โอ้โหชินภัทร ตัดเกมเลยครับ แล้วแบบเล่นเร็วออกมาทางซ้ายครับจักรพันธ์ขยับมาเข้าซ้ายยิงติดบล็อกครับตรงนี้ไม่ได้ ยังเก็บบอลสรวุฒิแล้วเคลียร์ทิ้งไปครับติดจักรพันธ์ออกหลังโอ้โห ผู้สินให้เล่นเร็วเลยครับจังหวะนี้
โอ้จากจังหวะที่ชินภัทรจะไปขอโทษขอโพยผู้เล่นบุรีรัมย์นั่นแหละครับ ชินภัทรพยายามจะไป แล้วไปเสียตำแหน่งเองเลยครับ โอ้ยังดีที่ลูกยิงของจักรพันธ์ไปติดบล็อกแล้วก็โดนเตะอัดไปด้วยนะครับ
ทุ่มเข้าไปบิวพักอกจะพักอกให้เลยครับบิวเปิดซ้ายเข้ามากันยังติดลูกดินเคลียร์ไว้ได้ บอลแถวสองยิงสวนเลยครับสุริยา ครับเชวิชแตะมา ลูกดินเปิดเข้ามาครับที่สองเอกนัทโอ้โหมงนี้ปัดข้ามขาไปครับโอ้โหเจอสุพนัทมงเกือบเสียบคาเหมือนกัน
บอลเหมือนจะไม่มีอะไรนะครับแม่แต่ว่าสรานนท์เมื่อสักครู่นี้ ดูครับวิถีบอลเนี่ย สรานนท์ก็ต้อง เอาชัวร์
กระพันหนาครับบุรีรัมย์จะได้สวน บุรีรัมย์ให้มาอิงเกโซ แตะออกมาสุพนัทเข้าขวาแล้วลองยิงดูครับโอ้บอลติดไซด์ก้อยครับบอลปลิ้นออกไปเลย
ทางขวามีรัตนากรนะครับแต่ว่าตัดสินใจยิงเองนะครับเดี๋ยวบอลตัดได้ตรงกลางจากความผิดพลาดของสุยาที่จ่ายเสียนะครับสุดท้ายได้จบแต่ว่ายิงไม่ดีอ้าว <laughs> ตอนแรกคิดว่าจะเป็น
จักรพันธ์วางบอลหยอดข้ามมาเลยครับครับขึ้นมาเชโปวิช เก็บบอลได้ด้วยเชโปวิชลากแตะเข้าไปขึ้นหลังแล้วก็จิ้มเข้ามาหน้าประตูไม่มีใครครับโอ้โห ไม่มีใครเข้าไปถึงเส้นหน้าประตูครับ โอ้บอลผ่านหน้าประตูมายังได้อยู่รัตนากรแล้วหวดทิ้งไปเลยครับเป็นบอลทุ่มของบุรีรัมย์ เคลิชเปิดข้ามมา ให้กับเชโปวิช ดึงจังหวะครับแตะหนีมาแล้วก็ยิงยัดเข้ามาหน้าประตูเลยครับโอ้เข้าซองพอดีครับสรานนท์
ช็อตนี้ของบุรีรัมย์ได้ลุ้นตลอดเลยครับ ทางซ้ายพอเชววิชช่างตัวเองออกไปนี่ก็ กลายเป็นว่าดูจะมีพิษสงมากกว่าอยู่ในกรอบเขตโทษนะครับดูครับจังหวะนี้เนี่ยหนีทางด้านของชินภัทรมาได้แล้วนะครับแล้วเปิดมา โอ้โห พี่น้องไม่เข้าใจครับ <laughs> ไปรออยู่
ไปแล้วครับเอกนิตทะลุขึ้นมาเอกนิตครับได้ด้วย เอกนิต ครับดวลกับเคลิชหลบไปได้แล้วเจอบ้าถึงเส้นหลังเปิดย้อนกลับมายิงรีบโอ้บอลปริ้นครับออกหลังไปเลย โอ้โหกาทองครับ อัครวิน
เหลือเชื่อมากครับโอ้โหระยะจ่อๆเพียงแค่
โอ้โห
2-3 หลาเท่านั้นนะครับบอลจ่ายของพิธิวัฒน์ให้กับเอกนิต พอได้หันหน้าปุ๊บเนี่ยคราวนี้ เจอตัว จากพันเข้าก่อนนะครับ ตามด้วยอักบาร์แล้วปาดกลับมาตรงนี้โอ้โห โดนไม่เต็มครับทางด้านของอัครวิน
ทดนาทีเดียวครับครึ่งแรก สุภโชคออกบอลไปครับทางซ้าย รัตนากร ทะลุมาอิงเกรโซ รัตนากรเล็งครับหยอดเข้ามาสุพนัทหมดแล้วหยอดโอ้โหนี่ข้ามคานโฮมกะยิงเลยครับ
ใช่ครับเจตนาน่าจะพยายามปั่นไปเสาไกลนั่นแหละครับแต่ว่ายิงไม่ดี ดูอีกทีครับ สุวโชควิ่งทำทางไปแล้วครับ ใจยิงเองขยับหลอกทีแรกแล้วช่องมันเปิดนะครับเนี่ยครับ ปั่นลูกนี้
ครึ่งแรกที่สิงห์สเตเดียมครับจบลงด้วยยังผลทาง 0-0 นะครับเชียงราย 7-0 บุรีรัมย์ 7-0 เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับกลับมาชมครึ่งหลังกันต่อมาที่เชโปวิช ลากจี้เข้ามาไหลทะลุมาแล้วสุภโชคยิงลูกนี้เบากระชอกลูกนี้ซ้ำไม่ทันแล้วจิ้มลูกนี้1-0ครับโอ้โห อ้าวล้ำหน้าหรือเปล่าโอ้มีธงล้ำหน้าขึ้นมาครับ โอ้โห เดี๋ยว
เดี๋ยวต้องดูเพราะจังหวะสุดท้ายเหมือนเชียร์บวิดจะสัมผัสบอลหรือเปล่าครับไป ฤดูกาลที่แล้วครับเนี่ยครับ
นะครับก็เป็นการจังหวะชับล้ำหน้าของสุภโชคจริงนะครับ
คือจะดูนี่แทบจะหัวไหล่อย่างเดียว
เคลิช กระชากครับตัวดินแล้วเปิดเข้ามาหน้าประตูได้โขกแล้วครับลูกนี้โอ้โหปัดทิ้งไม่ได้ครับ โอ้สรานนท์นี่ครับจังหวะได้โขกเน้นๆครั้งแรกครับของเชโบวิช
เป็น super save ของสรานนท์เลยนะครับบอลเนี่ยแทบจะเบียดเสาอยู่แล้วครับตั้งแต่ครึ่งแรกแล้วเปิดแต่ละครั้งเนี่ยน่ากลัวตลอดคราวนี้เข้าศีรษะของเชโปวิชบริเวณจุดโทษครับตกพื้นก่อนหนึ่งครั้งแต่ว่าสรานนท์ไม่พลาดครับ มองเห็นบอลพอดีเลยครับเต็มๆเลย
พลิกมาครับอัครวินแตะมาสวยพิธิวัฒน์จ่ายทะลุมาให้บิวเข้าขวาแล้วกดเน้นๆครับโอ้โหเข้าข้างตาข่ายครับมุมมันบีบแล้วด้วย
หาโอกาสให้กับตัวเองได้ดีแล้วนะครับจ่ายตรงนี้ของพิธิวัฒน์ดูอีกทีครับ โอ้ไปเสียเหลี่ยมให้กับบิวนิดนึงครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วบอล
เชียงแรเปิดโค้งเข้ามาได้ตีตรงนี้เอาปัดไม่ได้ครับบนเส้นโขกซ้ำที่ข้ามคานโอ้โหแต่มีเสียงนกหวีดมาก่อนแล้วครับ
จริงๆมันน่าได้ตั้งแต่จังหวะของบิวแล้วแต่น่าจะโดนจับฟาวล์ตั้งแต่บิวนั่นแหละครับ
เชโปวิช เอียงแร แตะเข้ามาเองครับล็อกเข้ามาแล้วก็กดด้วยขวาตรงนี้โอ้โห แม่ เข้าหลังประตูเลยครับแม่
บอลตกพื้นแล้วได้ลุ้นเลยครับลูกยิงไกลของชินภัทรลีอ่อน มีเฮเกอร์เหมือนกันครับลูกยิงของชินภัทร ได้ลุ้นเลยนะครับ บอลผ่านมาหมดเลยแล้วก็ตกพื้นก่อนทีนึงแต่ว่าบอลไม่ตรงกรอบนะครับ หาช่องเจอจนได้ครับ
ไหลออกไปครับ ทางเอกนิตทะลุมาทีบิว หยอดเข้ามาอีกนิดได้โขกด้วยลูกนี้ปัดแล้วก็ตัวซ้ำไม่มีเคลียร์ทิ้งไปก่อนโอ้โหเยโซ
อุ้ยดีครับ บิวฉางตัวเองมาทางด้านซ้ายแล้วเปิดจังหวะแรกเลยครับโอ้โห แม้ว่ามันจะ อาจจะตรงตัวศิวรักษ์แต่ว่าบอลมาค่อนข้างเร็วเหมือนกันนะครับปฏิกิริยาเร็วมากครับศิวรักษ์เทศสูงเนิน นี่นะครับทำไมเป็นมือหนึ่งทีมชาติไทยปัจจุบัน
เปิดเข้ามาได้โขกแล้วก็ 1-0 ครับโอ้โห บุรีรัมย์ครับได้ประตูจนได้ครับ ว่าจากเคลิชครับกองหลัง
โอ้เนี่ยครับกลายเป็นทีเด็ดเลยครับบุรีรัมย์กับลูกกลางอากาศนะครับพยายามบอมพยายามจะเล่นลูกกลางอากาศตั้งแต่ครึ่งแรกแล้วนะครับ โอ้แต่ว่ามาประสบความสำเร็จในครึ่งหลังแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่แบบว่า เหนื่อยเลยครับดูครับเตะมุมเสาแรกครับแล้วเคลิตโหม่งโดยที่แทบจะไม่ต้องกระโดดเลยครับ นิดเดียวเท่านั้นนะบอล
โอ้โห
เช็ดบางๆแล้วก็เสียบเสาไกลซึ่งไม่มีใครคุมเสาสองอยู่เลยครับ
โอ้เปิดพอเหมาะพอเจาะจริงครับ เคลียร์ทิ้งมาก่อนครับ ต้องรีบเล่นครับเชียงราย ปิยพลจะทุ่มไกล
ใช่ครับ
อ้าวหมดเวลาซะก่อน
โอ้โหไม่ทันได้ทุ่มครับ
โอ้โห
โอ้โห ปิยพลเหมือนตะโกนบอกปล่อยเพื่อจะรอทุ่มไกลลุ้นครั้งสุดท้ายครับผู้ตัดสินไม่ให้โอกาสแล้วครับ
ก็ที่สิงห์สเตเดียมครับจบเกมท่านเชียงรายยูไนเต็ดครับเปิดบ้านแพ้กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไป0-1ครับ